เอาล่ะครับคุณผู้ชมวันนี้มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า The Man Man เป็นเกมบนเว็บไซต์ที่เคยมีการดังอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าผมเพิ่งมาเล่นเพราะว่า ผมนั้นเพิ่งรู้ว่ามีอยู่ในเว็บ เฮ้ยภาษาอะไรวะเนี่ย โอ้โหพูดรัวๆ คือ Real Grace เหมือนกับเราบอกว่ามีฆาตกรซ่อนอยู่ ถ้าเกิดเจอสามารถโทรเรียกเจ้าหน้าที่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับผม The Killer The Man Man เฮ้ยดูน่ากลัวจังเลย เอาว่ะครับผมแต่ว่าเลิกพูดมากมา The Man Man กูยังไง เล่นไงวะ ฮัลโหล เฮ้ยนี่มันมีการเคลื่อนที่ว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยว กูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ใต้เตียงเหรอ หนึ่งกดออกไง เฮ้ยคุณผู้ชมกูอยู่ใต้เตียงจริงด้วย <laughs> เดี๋ยวทำไมกูคานมันอย่างนั้นวะ โอ้โหแม่ง ต้องกดต้องเบี่ยงด้วยต้องเบี่ยง ออกมาสิออกมาก่อนออกมาก่อนแม่งออกติดแขนแม่ง <laughs> โอ้โหแม่งโอ้โหกางเกงในตัวเดียวด้วยThe Man Man จริงกระตุก The Man Man โอ้โหมีเวลา20แล้วคือยังไง get the key get the มีดเหรอต้องมีหามีดโอเคหามีดได้หามีดต้องโหต้องรัวมาก โอ้ไม่ต้องรัวในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้โหแม่ง <laughs> ต้องรัวปุ่มอย่างสุดๆค่อยๆกระดึบ เข้ามา กระดึบไปลูกกระดึบไปผมว่ามีดมันไม่อยู่นี้ต้องอยู่ที่อื่นมะอยู่ในห้องข้างมันออกได้ป่าวะลองออกดูฮึบฮึบฮึบนั่นไงมีดโอเคเอาล่ะมึงเจอกูแน่นอนมึงแอบหลับใช่ไหมฮะมึงเจอ The Man Man ผู้นี้ฆ่าตายโอ้โหแม่งบังคับยากชิบหายไปค่อยๆลากวิญญาณสังขารตัวเองไปเดี๋ยวขออนุญาตเอียงโอเค ต้องขึ้นอีกแมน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 ขึ้นมา หัวมุดเข้ามาในตู้เดี๋ยวมึงจะมุดเข้าไปทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวออกมา ไม่เอาโต๊ะกูต้องการแค่มีดกูต้องการแต่มีดต้องการ the knife the knife โอ้แม่งโต๊ะ <laughs> กูรวมร่างกับโต๊ะแล้วคุณผู้ชมไม่มึงจะเข้ามาเกะกะการขัดขวางใช่ไหมให้โต๊ะไอเวนไม่ได้กูต้องฆ่าเจ้าของมึงต้องฆ่าเจ้าของโต๊ะเดี๋ยวนึงกูขอยัด ขึ้นเบี่ยงไอ้โต๊ะออกไปดิเอ้ยได้มีดแล้วคุณผู้ชมได้มีดแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยได้มีดแล้วโอเคมา The Man Man The Man Man จะโชว์การเป็นแม่งเอ้ยต้องเอียงตัวก่อนเอ้ยเดี๋ยวเอียงข้างนี้วะเอียงข้างนี้แบบค่อยค่อยโอเค มึงไอ้โต๊ะมึงแกไม่มีวันที่จะขัดขวางในการฆ่าเจ้าบ้านแกได้แน่นอน มาแล้วฆาตกรโรคจิตผู้นี้จะทำการชำแหละหั่นแยกส่วนเอาไปขายต่อมาแม่งเลยต้องกดรัวขนาดไหนวะเนี่ยแม่งโอ้ยเวียงแป๊บนึงนะ เดี๋ยวโอเคเฮ้ยมึงเอียงฝั่งนู้นได้ไหมเอียงฝั่งนู้นเอียงใช่ไหมโอเคค่อยเอียง ค่อยเอียงโอเค ไกลแล้วแป๊บนึงเอียงนึงมีดกูกำลังจะลอยหามึงเลยแป๊บนึงโอ้โหมีดผมมีดมึงแม่งโง่จังวะมีดกู แล้วทำไมมีดกูมันไม่ปักอยู่กับพื้นเนี่ยโอเคแม่ง <laughs> ชีวิต ชีวิต The Man Man มันช่างยากลำบากเหลือเกินโอเคค่อยๆเลื้อยกลับเข้าไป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 ค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบลากสังขารโอเคเดี๋ยวนะต้องได้เวลายกขึ้นแล้วยกขึ้นยกตัวขึ้นยกตัวขึ้น <laughs> ยก ไม่ใช่ผิดคนละทางคนละทางยกขึ้นยกขึ้น ยกตูดขึ้นก่อนยกตูดขึ้นได้ไหมยกตูดขึ้น
<laughs> Yeah, boy.
แม่งเอ้ย โอเคไม่ต้องยกตูดขึ้นยกตูดขึ้นยกตูดแล้วเหวี่ยงยกตูดแล้วเหวี่ยงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันบังคับยากเย็นจังวะแม่งเอ้ยความโรคจิตครั้งนี้ต้องฆ่าได้ต้องฆ่าเอายกไม่ใช่เดี๋ยวต้องขึ้นไปใหม่ไปต้องตรงนี้นี่ยกไม่ใช่อีกทางโอเคต้องค่อยๆเบี่ยงตัว เบี่ยงตัวเบี่ยงตัวนิดเบี่ยงตัวนิดแป๊บนึงฆาตกร killer คนนี้กำลังพยายามโอ้โหมึงแม่งง่อยแดกชิบหายเลยอะโอ้ยกระดึบกระดึบโอ้โหหน้าตาสุดโรคจิตครั้งนี้อะยังไงยกตัวเองขึ้นมายกตัวเองขึ้นขึ้นขึ้นสีเหี้ยขึ้นขึ้นโอ้โหมึงแม่งชีวิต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 กูอ่ะ กูเหนื่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องมีความพยายามต้องมีความพยายามนะคุณผู้ชมแค่เอาแม่งตายอยู่แล้ว เฮ้ย อะไรอะ คือใครหน่อยแน่มึงอาจแย่ง เหยื่อหัวฮะเดี๋ยวแม่งหัวติดหัวติดอ๋อมึงจะหมัดไปข้างในตู้ทำเหี้ยอะไรไอ้ชิบหาย เบี่ยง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 แขนซ้ายไปเบี่ยงแขนซ้ายไม่ได้เบี่ยงแขนแม่งเอ้ยไม่ไอ้หมอนั่นกำลังจะหนีไป ไม่หน่อยมึงอาจแย่งเหยื่อกูไอ้เวรเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนแม่งโอ้โหแม่งบังคับยากเย็นมากบังคับยากเย็นมากโอ้โหมันเลื้อยไปแล้วคุณผู้ชมมันเลื้อยไปแล้วมันเลื้อยไปแล้วไม่อีกทางนึงอีกทางนึงเพื่อน ชีวิตมึงแม่ง มึงก่อนเป็นฆาตกรนะกูไปหาหมอโรคกระดูกก่อนดีกว่าไหม มึงจะกระเดียว ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่มึงกลับมาก่อนกูบอกให้มึงกลับมาก่อนกลับมาก่อนไอ้ชิบหายกู ผมว่าเปลี่ยนจากฆาตกรเนี่ยกูเป็นหมอฟันดีกว่านะ แล้วมันก็หนีไปได้ <sighs> โอเคหมอกระดูกเจอกันนะครับผม